ก็เลยมาเจอตัวนี้มันตอบโจทย์
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันลด cost และกัดออกมาได้ดี
ค่ะ ที่โจทย์จากลูกค้ามาที่ต้องการลด cost แต่ต้องการเรื่องของคุณภาพและ second time ที่เหมือนเดิม วายจี วัน เขามี product ที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่ทำโมลพลาสติกโดยตรงเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ PTSC Channel ค่ะ วันนี้พบกับพรวรินทร์ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะ มีการแข่งขันค่อนข้างสูง หลายที่นะคะ เพื่อต้องการแข่งขันในทางตลาดได้ ก็ต้องมีเรื่องของการลด cost หรือเรื่องของการผลิตชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และพรรินทร์ก็ได้โจทย์จากลูกค้าค่ะ เป็นผู้ผลิตแม่พิมพ์อะไหล่รถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะคะรายหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือ HM Mould Industry ลูกค้าให้ Inquiry มาว่าต้องการที่จะลด cost แต่ยังคงประสิทธิภาพเรื่องของชิ้นงาน เพราะฉะนั้นวันนี้พอนินนัดกับทางช่างเทคนิคของ วาย จี วัน Thailand ค่ะ คุณบิ๊กพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการลด cost มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบค่ะ เดี๋ยวไนท์ค่ะ จะพาเข้าไปที่ วาย จี วัน Thailand ค่ะ เราจะเข้าไปดูกันว่าเราสามารถจะตอบโจทย์ลูกค้าอย่างไรกันค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นัดไว้นะคะค่ะ
ครับพี่ไนท์ อ่า
ค่ะ นี่คุณบิ๊กได้รับเมลไนท์เป้าอ่ะ ที่ส่งไป
ได้แล้วครับได้เรียบร้อย
แล้วดูแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ผมดูเมลมาแล้วคร่าวๆเดี๋ยว
แต่คุณบิ๊กเตรียมมาแล้วว่าจะเอาทุนตัวไหนให้ไนท์ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับแต่มีคำถามเพิ่มเติมเล็กน้อยเดี๋ยวลองดูรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นก่อนอื่นเราฆ่าเชื้อโรคก่อนไหมพี่
ค่ะ ได้ค่ะคุณบิ๊กในรบกวนนิดนึง โอเค
ช่วงนี้ต้องปลอดภัยนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
เบื้องต้นผมอยากทราบโจทย์นิดนึงครับพี่ไนท์ว่าเขาต้องการอะไรบ้าง
นี่เป็นตัว tool ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็นี่จะเป็นชิ้นงานตัวนึงที่เขาใช้อยู่ แต่มันจะมีชิ้นงานใหญ่กว่านี้ด้วย
อ๋อ
เพราะโมนเขามีหลายหลายลักษณะ เดินลงไปเลย
อ๋อ
ใช่ เดินเป็นซ้ายไปเลยด้านข้าง
กับลึกแต่สเปซนี่ได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ด้านข้างไปเลยหมุนหมุนค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับแล้วโจทย์นิดนึงครับ
นี่อันนั้นเลยค่ะ
อ๋อ แล้วโจทย์เขาอะครับพี่ไนท์ว่าเขาต้องการยังไงสมมุติว่าเอ่อ tool life เท่ากัน tool life มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ใจเขาอยากได้ทุไลมากกว่า แต่ราคาก็ต้องถูกกว่าเดิมด้วยนะ
ก็คือโจทย์ก็คือเรื่อง cost ก่อนเลย
ใช่ แต่ต้องทุไลได้มากกว่าด้วย
cost ถูกด้วยโอ้ก็คือ
ใช่
cost per part แหละ
ใช่ใช่ถูกต้อง
โอเคฮะ ผมมีตัวที่ผมเลือกไว้แล้ว Catalog ที เอช หนึ่งเก้า นะผมเลือกเป็น เอ พี เค ที เมส สิบ นะครับก็ของเขาเนี่ยเป็น
ค่ะ
อาร์ ศูนย์ศูนย์สี่เลือกเป็น
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า ถ้าในส่วนของ
อืม
Up to Light เนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์นะฮะ
อืม ค่ะ จะแข็งแรงกว่าเดิม
แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าจาก
อืมค่ะ
อาร์ สี่ ไปเป็น อาร์ ห้า มันใหญ่ขึ้นแต่ในส่วนของเรื่องผิวเนี่ยอันนี้มันใช้
ได้ค่ะ
โอเคครับก็ผมเลือกมีสองรุ่นอย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีเอ่อธรรมดาเลยคือเป็น เอ พี เค ที เมส สิบ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนด้ามถ้าเป็นไดสิบหกของ วาย จี มีอยู่สองความยาวนะฮะก็คือยาวร้อยหนึ่งแล้วก็ยาวแปดสิบห้าอันนี้ก็ถ้าเทียบสเปคแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
แล้วก็ผมมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะฮะหลังจากนี้แล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกเป็นตัว
ค่ะ
High Feed จะช่วยในในเรื่องของ Cycle Time ได้เลยนะฮะแล้วก็
มันจะเร็วกว่าเดิม
ใช่ครับเดินเร็วกว่าเดิมเพราะ
อืม
feed ตัวนี้ได้
ค่ะ
max สามมิลลิเมตรนะฮะ feed ต่อฟันนะครับผมนี่นะฮะอันนี้เป็นตัวที่ที่มาใหม่นะครับ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
อาจจะเป็นมันจะมีให้เล่นก็คือเป็น shelf milling กับ cylindrical นะครับ อันนี้ตอบโจทย์เลย
ได้ค่ะ
เป็น cylindrical ลักษณะเหมือนกันเลยฮะจำนวนฟันก็สองฟันเท่ากัน
เดี๋ยวไนขอเข้าไปดูตัว tool ได้ไหมคะ
ได้เลยครับอ่า
ว่าอืม ค่ะ
มีสต็อกเลยทั้งด้ามทั้งเม็ดนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันในสต็อกนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นห้องสต็อก วาย จี ครับพี่ไนท์
อ๋อค่ะ
ก็
โหสต็อกเราเก็บไว้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ใน ที เอช สิบเก้า ครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จะมีสินค้าในสต็อกหมดเลยนะฮะ ก็โอเคเมื่อกี้พี่ไนท์จะดูด้ามด้ามเม็ด
อืมค่ะ
A แล้วก็เม็ด เอ พี เค ที ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่จะให้ลูกค้า
โอเคครับ
test ค่ะ
บิวรบกวนหยิบให้พี่ดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นเม็ด A
อืม นี่มันเองนะคะอืม
อ่า เม็ด A แล้วก็ขอดูด้ามด้วยสิ ด้ามด้ามยาวร้อยหนึ่งปึ๊บ นี่ร้อยหนึ่งครับพี่
อืมค่ะ
สินค้าพร้อม test เลยฮะ
โอเค
เอายาวกว่านี้ไหมพี่ ยาวกว่านี้ก็มีนะ ถ้าอยากได้
เอาสูงสุดตอนนี้เท่าไหร่คะที่เรามีอยู่
ตอนนี้มีอยู่สองร้อยครับผมนี่ฮะมีสต็อกเลย
อืมได้ค่ะ อ๋อมีสต็อกด้วย จะขอ test ดำจัด
สามร้อยไหมพี่ ยาวสามร้อยเอาไหม ไม่มีนะ
ไม่มี <laughs> อ่าได้ได้คุณค่ะ
โอเค โอเค ไม่มี ถ้าจะเอาสามร้อยก็เอาร้อยกับสองร้อยต่อกันครับ
ได้ค่ะอ่าฮะ
เป็นสามร้อยโอเคที่เมื่อกี้ที่คุยกันไว้
ได้ ค่ะ
นอกจากเม็ด A แล้วอ่ะ มันยังมีเม็ด
อือฮึ
high feed อีกนะฮะเม็ด
อืม
high feed บิวหยิบมาให้ดูหน่อยตัวจริง อ่านี่
อืม
ตัวจริงหน้าตาเป็นอย่างนี้
เหมือนกันเลยนะคะ หน้าตา
หน้าตาคล้ายๆกันเลยฮะ แล้วก็ขอดูด้ามด้วยนะฮะ
อืมค่ะ ได้ค่ะ
อ่า ด้าม ด้ามตัวนี้เลยครับพี่ นี่
อืม
ยาวร้อยหนึ่งเหมือนกันนะฮะพร้อม
ค่ะได้สิบหกโอเค
test เลยใช่ครับผม
ได้
ก็ถ้าสนใจสามารถ request test ได้เลย พร้อมพร้อม test เลยไหมพี่ นัด test เลยได้ไหม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเลยได้ไหม
อาทิตย์หน้าเลยวันนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวจบนี่ไปเลยไหม
ใช่ <laughs> วันนี้ไม่ทันแล้วแหละ
วันนี้ไม่ทัน แล้วก็เรื่อง test เรา
อืม
test ฟรีด้วย ผมเน้นย้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็
ได้
test ผ่าน test ผ่านเสร็จปุ๊บไม่ต้องกลัวเรื่องสต็อกเรามีนี่
อืม
อย่างที่เห็นนะครับ มีครบเลย
อืม ได้ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวพี่จะขอ test ทุกเคสเลย
ประมาณนี้ ทุกเคสเลยเหรอพี่
อืม <laughs>
โอเค แต่แต่นี่โอเคผม test ทุกเคสไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็น เอ็นมิล drill ตาร์ฟ insert
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมยินดีให้ test เลย
อื
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลา
ม
test ผ่านแล้วซากรบกวนบอกลูกค้านิดนึงว่าใช้ดีไม่ดีอย่าเพิ่งเอาเฟี้ยงทิ้งที่ไหนเก็บซากมาให้ผมนิดนึงเพื่อผมจะเอาผลของซากนั้นนะมาวิเคราะห์ว่าซากเนี้ยอาการเป็นอย่างนี้เราควรปรับอะไรปรับ
ค่ะ ได้ค่ะ อืม
วี ซี ลดวี
ได้ค่ะ
ซี เพิ่มเกรดอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ
โอเคครับพี่ประมาณนี้ฮะ
ได้ค่ะ ตามค่ะตาม
ตาบด้วยเหรอพี่
<laughs> ลูกค้าเคยใช้ตาม reamer คุณบิ๊กจำได้เปล่า
ครับ ผมจำได้แล้วพี่พูดปุ๊บผมจำได้เลย ก็ผมบอกเลยบอกเลยนะฮะ tarp drill ที่ลูกค้าใช้อยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็
ค่ะ reamer ด้วย
reamer ด้วยแล้วก็สินค้าที่เราจะไป
อือฮึ
test
ค่ะ
กันอาทิตย์หน้าด้วยเนี่ย
อือฮึ
เรื่องสต็อกพี่ไม่ต้องห่วงครับ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะสั่งเพิ่ม
เอากี่พันดอกครับพี่ตอนนี้มีอยู่ห้าร้อย
ได้ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงใช่ไหมพี่โอเค
<laughs> วันนี้ไปส่งดิ <laughs> ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวค่ะ
ก็ ก็อาจจะเน้นย้ำบ่อยแล้วกันเรื่องสต็อกเพราะว่าเนี่ยจากที่ภาพเห็นเนี่ยคือสต็อกเราอ่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีปัญหาเรื่องสต็อกแต่อันเนี้ยผมอยากให้มั่นใจเรานิดนึงว่าเรา
ค่ะ
test ผ่านแล้วมีสต็อกเลยไม่ต้องรอสินค้าสามารถส่งภายในวันเดียวนะครับ
อืม อ๋อได้ค่ะได้
ประมาณนั้นครับ โอเคครับ
แต่ต้องขอบคุณน้องบิวด้วยนะคะวันนี้มาให้เราดูสต็อกได้ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่สต็อกที่สวยที่สุดแล้ว
อ๋อได้ขอบคุณมากค่ะคุณนายได้ค่ะ
โอเคครับประมาณนี้ครับ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะคุณวิวค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะเครื่องจักรด้านหลังนี้ใช่ไหมคะที่ใช้ในการกัดใช่ไหมคะ
ครับครับ
ใช่
ใช้งานคือตัวนี้นะคะก็คือมีการกัดรอบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับ ใช่ใช่กัดรอบก็คือเราใช้เม็ดมีดตัวนี้ตัวเดียวจบผิวโอเคครับ
อืม
เมื่อก่อนเราก็หาอยู่ว่าเราเอาตัวไหนมาใช้ดี เราก็เลยมาเจอของ วาย จี ตัวเนี้ย
อืมเจอของวายจีอืมค่ะ
มันตอบโจทย์อ่า มันตอบโจทย์เราก็คือ
ที่เราเอามาให้ test ใช่ไหมคะคราวที่แล้วอืมค่ะอืมค่ะ
ที่ให้มาให้ test แต่มันตอบโจทย์ทีนี้ก็เจ้านายก็ก็ happy เพราะจริงๆการทำงานก็คือเราต้องการของที่ถูกและมีคุณภาพใกล้เคียงกับราคา
อืม อืม แล้ววันนี้ค่ะคุณนายก็มีสั่งซื้อ วาย จี วัน ผ่านทางเราด้วยนะคะเป็นตัวไหนอะคะขออนุญาตนิดนึง
ครับสั่ง ครับตัวด้ามยาวครับได้สิบหกใช่
อืม
แต่ทีนี้ด้ามยาวกว่าเก่า เพราะเรามีสองบางทีเราจะกัดงานลึก
อืมค่ะ
เราไม่ต้องไปใช้มีดเราใช้ตัวนี้จบเลย
อืมค่ะ
มันตอบโจทย์เรา
อืมได้ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องจักรทั้งหมดที่ใช้ตัวนี้อยู่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นยี่ห้อของ
ครับ
วาย จี วัน เนาะอืมค่ะ
ครับก็ถ้าถ้ามันตอบโจทย์เราก็ต้องใช้
ได้ค่ะ
มันลด cost ลดต้นทุน
แล้ววันนี้สั่งตาร์ฟมาด้วยเหรอคะ
ครับมีมีตาฟด้วยครับมีตัด
อ๋อถ้าเกิด วาย จี วัน ตอนนี้นอกจากตัว เอ็น มิล ติด insert ที่เราโอเคแล้ว tool life ดีแล้วใช้แล้วก็คือจะมีตาร์ฟมี
ครับ
drill มี reamer เรียกว่า วาย จี วัน ก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่ทำโมนมากเลยนะคะแทบว่าทุกจุดแล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะคะเรื่องของการลด
ครับผมตอบโจทย์ ครับ
cost ให้กับลูกค้าค่ะ
ครับผม
ไงต้องฝาก วาย จี กับทาง HM Mould ด้วยนะคะถ้ามีตัวไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วทางนี้ขออนุญาตให้ HM Mould ฝากในส่วนของ HM Mould กับทางท่านผู้ชมด้วยค่ะค่ะ
อ๋อครับก็คือฝาก HM Mould เนี่ยนะครับใครที่ต้องการทำแม่พิมพ์นะครับติดตอนนี้เราเราทำได้หมด
อืม
ที่ที่ลูกค้าต้องการเรามาคุยกันได้ครับ ทุกอย่าง
อืมค่ะ
ถ้าไม่ได้ตรงไหนเราก็มาแก้ไขปรับปรุงกัน
อ๋อค่ะได้ค่ะค่ะนั้นก็ฝาก
ครับ
HM Mould ไว้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ทางเราต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
HM Mould นะคะที่ให้โอกาสทาง พี ที เอส ซี ได้เข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม ครับครับ ครับ
นะคะช่วยลด cost ลูกค้านะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณนายค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะและอย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับด้าน
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
tool หรือเครื่องมือวัดนะคะสามารถติดต่อได้ที่ไลน์นี้หรือเบอร์นี้ได้เลยค่ะแล้วอย่าลืมนะคะติดตาม พี ที เอส ซี Channel ได้ตลอดเวลาเลยนะคะค่ะที่สำคัญค่ะก่อนลาจากกันนะคะอย่าลืมสับสับสับ subscribe ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
พีทีเอสซี
วายจีวัน
พีทีเอสซี
วายจี วัน ค่ะ
พี ที เอส ซี
คิดถึง วาย จี วัน คิดถึง พี ที เอส ซี
คิดถึง พี ที เอส ซี คิดถึง วาย จี วัน ติดกันไปมา
วาย จี ครับ
โอ้โห พี่
Total Solution Provider.